สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูด้วงกันค่ะ ก็คือเมื่อวานคิมดักด้วงไว้นะคะ ดักหนูอะค่ะ ไม่รู้ว่าจะโดนไหม จะถูกกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในป่าแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะโดนหนูกี่ตัวนะคะทุกคน จะโดนหรือว่าไม่โดน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน มารอลุ้นกันค่ะ อุ๊ย อันแรกไม่โดนนะคะทุกคน ไม่โดน ไม่โดนนะคะ อันแรก อุ๊ย อันนี้โดนค่ะทุกคน ตัวที่สองโดนนะคะ อันนี้ไม่โดนค่ะทุกคน อันที่สามไม่โดน อันที่สี่ก็ไม่โดน อันที่ห้าโดนค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยว วางไว้ก่อนนะคะ เรามีหก หกอัน แล้วก็อันที่หก เอา อันที่หก อันที่หก โดนอะไรอ่ะ เอา อะไรอ่ะ กินไปแล้วนะคะทุกคน อุ้ย